แค่สิออกไปถอนก็เกือบได้นอนล้านเหล่า ย้อนว่าผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มใส่ <laughs> มันก็เหีดกักเนี่ยแท้ขวดพกซะอีกกันจักบาทกันพี่น้อง บ่ได้ขวดคกหลายมือแล้วบ่ได้ขวดคกหลายมือแล้ว อะ บ่อยากอ้างจักเม็ดเดียนพี่น้อง บ่อยากอ้างจักเม็ด <laughs> กราบสวัสดีงามพี่น้องครับพ้อกับผมอีกแล้วนะครับกับคอดี้เชาถังเช่านอกเขตเทศบาล ป๋าเชาคนรอคือเก่านี่แหละ <laughs> รอคักรอแน่ รอ บ่ฟังฟ้าฟังไฟรอบ่บอกผู้ใดรอไปใส่เบิด <laughs> เหลือแต่ความผู้ให้เนาะพี่น้องเนาะ อัน มีเรื่องหนึ่งสิเว้าสู่ฟังพี่น้องมื้อนี้ แนวแนวป๋าเป็นคนที่ ที่เรียนบ่เก่งเนาะสมัยก่อนเรียนบ่เก่งก็เลยตก ตกแน่ทุกทุกวิชานั่นล่ะ ที่หนักสุดก็คือภาษาไทย คือ อันนี้ถามผู้รู้เด้อถามผู้รู้ ถามผู้รู้ คำว่าเมีย คำว่าเมียนี่มันเป็นเป็นประธานหรือว่าเป็นกรรม ถามผู้รู้นะครับเด้อผู้รู้ตอบไหม <laughs> มันเป็นประธานหรือว่ามันเป็นกรรมตอบ <laughs> บ่เรียนไปซั่นละ กับอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง อ่า ผู้ที่ผู้ที่มาเม่นเนาะผู้ที่อ่าเม่นเข้ามาเห็นไหม เม่นเข้ามาแบบ เม่นมาอวยพร เม่นมาอวยพรแบบว่า สงสัยเพิ่นสิเขียนคำว่าขอให้เจ้ารวยๆเด้อล่ะรวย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 แหม เขียนผิดแท้ๆผมว่าอีหลี เราต้องเขียนผิดแท้ๆเราใส่ คอควาย คอควายแทนนั่นรอเรือแหมมันก็เลย บ่ได้อ่านแล้วจังได๋มันก็บ่แม่นคำว่ารวยแหม เอาเขียนมาใหม่แหน่เด้อเขียนมาใหม่แหน่ <laughs> คนเฮามันต้องมองโลกในแง่ดีพี่น้อง อย่าสิไปมองโลกในแง่ที่บ่ดีเพราะว่าการมองโลกในแง่บ่ดีเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ดี แค่เฮาคิดบ่ดี ชีวิตเฮาก็สิบ่ดีแล้ว เพราะฉะนั้น ให้เอา จิตใต้สำนึกของเฮาเนี่ยหรือว่าที่เอิ้นแบบ แบบจั่งใดล่ะแบบหยาบๆเนี่ยคือคือสันดานเฮาเนี่ยเฮาต้องฝึกมันให้ได้เฮาต้องเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เพราะว่า เพราะว่าห่าลางคนก็กำลังสิจ่มนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ เว้าอยู่หั่นล่ะป๋ามึงสิกินจักเทื่อกูท่าเบิ่งมึงกินอยู่นี่ <laughs> เอากินก็กินกันซั่นมองโลกในแง่ดีก็แล้วกันนั่นล่ะ อือฮึ คำแรกแหกมัน อันนี้ก็คือ ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อน พาลางคนก็สิบ่เคยกินแต่เป็นแนวแซ่บแนวแนวที่ผมมักอีหลี เว้ามาทั้งน้ำลายแตก กินกับ ปิ้งปลาโกครับปิ้งปลาโก โอ้ยมันเข้ากันคักซะเด้อ แต่คำแรกเอาอันนี้ซะก่อนเด้อเว้ย บักเขือ เก็บอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละ บ่ได้ไปลักผู้อื่นหรอก <laughs> อันนี้เอามาหยัง เอามาใส่มันเต็มเลยเด้อเบิ่งแล้วมันว่างๆ มันกินดอก <laughs> สวยๆเนี่ยจังได้กิน อ่ะ พี่น้องเอ้ย เอ้ย อ่าลางคนว่ามันแซ่บอีหลีบ่ปะ ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนเนี่ยโอ้ย ผู้ใดบ่ได้กินน่ะ ถือว่าเกิดมาบ่ครบชาติสิบอกให้ เข้ากันที่สุดเลยก็คือเนี่ยล่ะ กับปลาโกพี่น้อง โพดแล้วโพดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวสิบอกวิธีตำ อยู่ท้ายคลิปเด้อ บอกบอกวิธีตำอยู่ท้ายคลิป ว่าตำแบบใดมันจังสิแซ่บ เดี๋ยวเว้าพื้นเมียกินข้าวแซ่บแซ่บ นิสัยบ่ดีคักนะคนนี่เนาะ ยินบ่เนาะ ฝากถามผู้รู้หน่อยเด้อ <laughs> ก็บ่เก่งภาษาไทยเนาะ เมีย <laughs> เมียเป็นกรรมเอ้ยบ่แม่น <laughs> เมียเป็นประธานหรือเป็นกรรมพี่น้องถามผู้รู้หน่อยเด้อครับเด้อ <laughs> ผู้ใดรู้ตอบให้แน่ <laughs> ผู้ใดฮู้ <laughs> ตามเนี่ยพี่น้อง <laughs> อยู่เฝ้ากินข้าว ไปปลูก บัก มะยงชิดต่อกัน บ่ทันแล้วอยู่ จองไว้เด้อผู้ใดสิซื้อ อีกห้าปีเจอกัน <laughs> ตามนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ <laughs> ตอบมาเด้อ ผู้ใดฮู้นะ เมียเป็นประธานหรือเป็นกรรม <laughs> อันดับแรก ซอยตอนบักฮุงให้มันน้อยๆ บ่ต้องซอยตอนใหญ่นะครับเด้อเป็นตอนน้อยๆเพราะว่ามันจังสิเข้ากันดี ก็ใส่บักพริกกับกระเทียมลงไปบักพริกนี่แล้วแต่ตามใจชอบมักเผ็ดใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยกระเทียมก็จักสี่ห้ากีบ แล้วก็ตำ แล้วก็ ใส่ใบบักขามอ่อนลงไป ตำให้เข้ากัน เดี๋ยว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  แล้วก็อย่าลืมใส่แป้งนัวนำใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตำ แล้วก็ใส่ตอนบักฮวงลงไป ตอนบักฮวงลงไป ใส่ปลาแดก ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายเข้ม <laughs> แล้วก็นัว แล้วก็ตักออกไป กิน